สวัสดีครับ ห้องสมุดประชาชนจังหวัดนราธิวาสภูมิใจเสนอนวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน สแกนดูมีดีมากกว่าที่คิดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อให้สามารถเรียนรู้ได้อย่างทั่วถึงทุกที่ทุกเวลา โดยการนำเอาเทคโนโลยีดิจิทัลมาประยุกต์ใช้ ส่งเสริมกิจกรรมรักการอ่านในรูปแบบออนไลน์ ส่งเสริมกิจกรรมการใช้เทคโนโลยีให้เกิดประโยชน์และสามารถเข้าถึงได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น สแกนดูมีดีมากกว่าที่คิด เป็นนวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน โดยการนำเทคโนโลยี คิว อาร์ Code มาสอดแทรก ให้สามารถเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ทุกเพศทุกวัย ปัจจุบันการเรียนรู้ผ่านกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน จัดได้หลากหลายวิธีเพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน รักการเรียนรู้ นำไปสู่นิสัยรักการอ่าน โดยนำเอากิจกรรมต่างๆ และเทคโนโลยีมาเป็นเครื่องมือในการจัดกิจกรรม เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาประชาชนที่สนใจเข้าถึงการอ่านได้ง่าย และหลากหลายช่องทาง นวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน สแกนดูมีดีมากกว่าที่คิด เป็นช่องทางการเข้าถึงทรัพยากรสารสนเทศ และการติดต่อห้องสมุดเพียงสแกน คิว อาร์ Code ก็สามารถเข้าถึงแหล่งข้อมูลของห้องสมุดได้ทั้งหมด หก แหล่งประกอบด้วย หนึ่ง อีบุ๊ก หนังสือออนไลน์ สามารถอ่านได้ทุกที่ทุกเวลา มีหนังสือหลากหลายหมวดหมู่ เช่น หมวดเยาวชน หมวดทั่วไป หนังสือเรียน สอง คิว อาร์ Code ส่งเสริมการอ่านออนไลน์ สาม สมัครสมาชิกห้องสมุด ผู้ที่สนใจสามารถสมัครสมาชิกห้องสมุดผ่านออนไลน์ได้ เพื่อความสะดวกและรวดเร็ว สี่ สืบค้นหนังสือ ผู้ใช้บริการผู้สนใจสามารถสืบค้นหนังสือของห้องสมุดผ่านทางช่องทางออนไลน์ได้ ห้า เว็บไซต์ สามารถค้นหาบริการช่องทางติดต่อของห้องสมุด หก เฟซบุ๊ก ห้องสมุด เพื่อรับรู้ข้อมูลข่าวสารกิจกรรมต่างๆของห้องสมุดได้อย่างรวดเร็ว และติดต่อบรรณารักษ์ได้โดยตรง ห้องสมุดประชาชนจังหวัดนราธิวาสได้นำนวัตกรรมส่งเสริมการอ่าน สแกนดูมีดีมากกว่าที่คิด มาปรับเปลี่ยนรูปแบบให้สามารถพกพาได้ และมีขนาดเล็ก โดยจัดทำเป็นพวงกุญแจและนำไปแจกจ่ายให้กับสมาชิกห้องสมุด ผู้ใช้บริการ บุคลากร ประชาชนทั่วไปตามนโยบายที่ว่า เรียนรู้ได้อย่างทั่วถึง ทุกที่ ทุกเวลา โดยไม่จำกัดสถานที่ เรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมส่งเสริมการอ่านที่ส่งเสริมการเรียนรู้ได้ทั้งแบบออนไลน์และรูปแบบออฟไลน์